สวัสดีครับ
พี่ชื่ออ้ำนะคะ นางสาวอลิสราทองคำอยู่ชั้นปีที่สองค่ะ
พี่ชื่อยีนนะครับ นายสุภชัยรุปชีอยู่ชั้นปีที่หนึ่งครับ
ยีนคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ครับ
แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
เราจะไปทำความรู้จักกับสาขาคณิตศาสตร์ศึกษาของพวกเรากันครับ เราลองไปดูกันเลยไหม
ค่ะ ไปเลย
ไปเลย
นี่นะคะเราก็มาอยู่ที่ห้องสาขาของเราแล้วนะคะ ยีนยินคิดว่าเขาทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
นั่นสินะครับเขาทำอะไรกันอยู่นะ เราลองเข้าไปดูกันไหมครับ
ค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
สวัสดี
สวัสดีครับ
เอ่อตอนนี้พวกพี่ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
อ๋อ ตอนนี้ครับพี่ๆกำลังประชุมเตรียมไปจัดค่ายให้ให้กับน้องๆชั้นมัธยมกันนะครับ ตอนนี้
ค่ะ งั้นหนูขอเวลาพี่ๆสักครู่ได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ได้ได้ครับ
ก็คือหนูจะสอบถามพวกพี่ๆว่าพวกพี่อยู่ชั้นปีไหนแล้วก็เข้ามาในรอบอะไรกันบ้างคะ
อ๋อ ได้เลยครับ งั้นเริ่มจากพี่เลยละกัน พี่ชื่อพี่ต้อมครับ อยู่ชั้นปีที่สี่ มา ที แคท รอบสองโควต้ารับตรงเขตพื้นที่ครับ
ผมชื่อโฟกชั้นปีที่หนึ่งเข้ามาในรอบ ที แคท รอบที่สองโควต้าในรูปแบบรับตรงเขตพื้นที่การศึกษาครับ
ค่ะ ชื่อแตมนะคะ เข้ามาใน ที แคท รอบที่สองโควต้ารูปแบบรับตรงเขตพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ชื่อยีนนะคะ อยู่ชั้นปีสองเข้ามารอบสาม Admission ค่ะ
ค่ะ ชื่อหญิงนะคะ เข้ามา ที แคท รอบสองรอบโควต้าเด็กดีอยากเป็นครูค่ะ
ค่ะ ชื่อมุกนะคะ อยู่ชั้นปีที่สามค่ะ เข้ามาในรอบที่สองค่ะ โควต้ารับตรงจากเขตพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ชื่อส้มโอนะคะ อยู่ชั้นปีที่สองค่ะ เข้ามาใน ที แคท รอบสองค่ะ โควต้าโครงการเด็กดีอยากเป็นครูค่ะ
ครับ แล้วก็ผมอยากสอบถามว่าในสาขาคณิตศาสตร์ศึกษาเนี่ยต้องเรียนอะไรบ้างครับ
ครับ ในสาขาคณิตศาสตร์ของเรานะครับ ก็ หลักๆครับเราจะเรียนเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ การพิสูจน์คณิตศาสตร์ ซึ่งเราจะเรียนกับทางอาจารย์คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ครับ ในส่วนวิชาของคณะเรานะครับ คือคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ เราจะเรียนเรื่องการเขียนแผน วิชาชีพครู บุคลิกภาพในการเป็นครู เพื่อที่นำความรู้ที่ได้ครับไปประยุกต์ใช้ในการบรรจุเป็นข้าราชการครูครับ
ค่ะ แล้วสาขาเรานะคะ ถ้าจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษาของเรานะครับ หลักๆที่จบไปครับก็ประกอบอาชีพเป็นข้าราชการครูนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับจากสถิติครับพี่ๆที่ที่จบไปก็บรรจุเป็นข้าราชการครูได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของพี่ๆที่เหลือที่ไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการครูก็จะไปประกอบอาชีพเป็นติวเตอร์ในในสถาบันกวดวิชาต่างๆนั่นเองครับ
ขอบคุณพี่ต้อมและพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ในวันนี้ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษาของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สาขาของเรานะคะ ก็มีความเป็นกันเอง แล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ให้มาอยู่สาขาเรากันเยอะๆค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ